ยุบสภา หยุดคุกคามประชาชน แก้รัฐธรรมนูญ สวัสดีครับ เลิกทวงบุญคุณประชาชนได้แล้ว วันนี้ผมขึ้นหัวข้อว่านายกนะครับ ศูนย์รวมของความขัดแย้ง ฉะนั้นวันนี้เด็กๆพวกนี้ก็ต้องเผชิญกับชะตากรรมนะ วันนี้ผมเห็นพวก อิงอำนาจนะหลายคนนะ คือขยะแขยง เห็นไหมว่าวันนี้นักบุญบางท่านนะครับนักบุญนะครับคนที่เราเคยยกย่องความเป็นนักบุญเขาก็แค่นักบุญทุนชาวบ้านอยู่ดีแหละครับท้ายสุดก็ตบัดสัตว์ เห็นไหมไม่ทันไรเลยนะครับ เห็นไหม คือคนพวกนี้มันพูดเพียงเพื่อจะเอาตัวรอดนะตอนหนี้สินลุงลัง ก็จะใช้ผ้าเหลืองห่มตัว ตอนชีวิตมีปัญหา ทั้งที่ปัญหาสร้างมาด้วยตัวเองนะครับ ก็จะใช้ ผ้าเหลืองห่มตัวถ้าชีวิตเหลวแหลกมันของพวกนี้นะครับทำความชั่วสารพัดจนกระทั่งไม่มีที่ยืนในสังคมของฆราวาสก็หันหน้าไปพึ่งศาสนา นะครับยอมโกนผมทิ้งแล้วก็เอาผ้าเหลืองมาห่มมนุษย์พวกนี้แม่งจังไรอ่ะ วันนี้ศาสนานะกลายเป็นที่ชุบตัวของไอ้พวกชั่วชาติ ใช่ไหม ทำเหี้ยทำเลวอะไรมานะครับ ท้ายสุดก็ใช้ผ้าเหลืองฟอกตัวใช่ไหมครับ ทั้งที่ว่ามันในวันที่มันมีความสุขนะครับคนพวกนี้ไม่เคยคิดถึงศาสนาหรอกครับ นะครับติดการพนัน ใช้ชีวิตอยู่บนด้วยกิเลสตัณหาราคะ ใช่ไหมครับแต่พอวันที่แม่งไม่มีทางออกอับจนกับชีวิตก็จะบวชก็เข้าไปบวชนะซึ่งความจริงนะในคนที่จะไปบวชมันควรจะเป็นคนที่แม่งเลื่อมใสในรสพระธรรมนะครับ ใช่ไหม อยากจะเดินทางสายธรรมะแต่ไม่ใช่เป็นคนที่ล้มเหลวในชีวิตไม่มีที่ไปนะครับแล้วก็ใช้ศาสนานะครับ มันเป็นแบบนี้ในประเทศเรานะแม่งดัดจริตนะไอ้ใครที่ไปบวชกันนะผมว่ารู้สึกสมเพชอ่ะ จะบวชทำเหี้ยอะไรกันนักกันหนากันมาด้วย10 วัน 15 วัน คือ ทำเหี้ยทำเลวนะมันก็บวชโกนหัวโกนผมทิ้งเอาผ้าเหลืองห่มจบ มันเป็นแบบนี้ศาสนาเราถึงเสื่อมลงทุกวันนะแต่พอมันมีความสุขมันไม่นึกถึงเราผ้าเหลืองอาจจะบอกให้ ตอนมันมีเงินมีทองมันไม่คิดถึงเราผ้าเหลืองแล้ว มันคิดอย่างเดียวจะใช้ เงินที่อยู่มากมายนี้ได้อย่างไรครับ นะคุณลองดูหลายๆคนนะวันที่มันหันหน้าเขาจะหาพระเหลืองนี่คือวันที่แม่งไม่มีที่ไป นะน้อยคนมากนะครับที่จะทิ้งเงินก้อนมหาศาลเพื่อจะไปอยู่ภายใต้ร่มเงาพระศาสนา คุณว่าจริงไหมครับ วันนี้ผมมองดูหลายๆครั้งที่เรามองไป มีหลายๆคนที่เข้าไปบวชคิดอะไรไม่ออกก็บวช บวชแก้บน บวชแต่ว่ามันไม่เคยมีใครบอกเฮ้ยวันนี้รู้สึกเลื่อมใสในรสพระธรรม ซาบซึ้งในพระธรรมคำสอน อยากจะถวายตัว นะครับเพื่อเป็นพุทธธรรมกะนะเพื่อจะเป็นสาวกของพระพุทธเจ้า เพื่อจะช่วยเผยแผ่พระศาสนา ไม่มีหรอกครับมันแค่ต้องการพระเหลืองห่มเพื่อล้างมลทินให้ตัวเองนะครับ นี่บอกไงวันนี้ท้ายสุดนักบุญเนี่ย ที่เราเห็นว่าลายเริ่มออกกันเป็นแถวเลยไหมครับ นั้นคนเราเนี่ย มันต้องดูกันนานๆ ผมรู้สึกว่าโอ้โหนี่สังคมไทยนี่แม่งอยู่ด้วยความดัดจริตตอแหลจริงๆไว้ให้นะครับแต่ว่าประชาชนของพวกเราเนี่ยครับ เมื่อไหร่นะครับเราจะได้อยู่ในสังคมที่เป็นคนจริงนั่นเองครับ มีแต่การเสแสร้งสร้างภาพตอหลดตอแหลนะครับมานั่งมองเด็กๆพวกนี้ที่ต่อสู้นะครับ นะผมเห็นเด็กๆพวกนี้เขาสู้ แล้วรู้สึกละอายเนาะ งั้นวันนี้ผมก็บอกไปแล้ว ชี้แจงไปแล้ว นะแล้วก็เลิกพูดทันทีว่าผมเคยด่านัก เยาวชนนะเคยด่าก็ไม่บอกแล้วว่าเคยด่าแต่ตอนนี้ไม่ด่าแล้ว วันนี้ผมชื่นชม ศรัทธานะครับแล้วก็ประกาศตัวว่าอยู่ข้างเด็ก วันนี้ผมเห็นนะนักการเมืองนะ ที่แม่งยังหน้าด้าน นะผมนึกถึง อดีตนายกรัฐมนตรีคนนี้ผมเคยชื่นชมศรัทธา ว่าเป็นคนที่มีอุดมการณ์ที่ไหนได้แม่งก็นักบุญจอมปลอมจอมสร้างภาพ ก็ไม่มีเหี้ยอะไรนะก็แค่ ซาตาน โจรใส่เสื้อสูทเท่านั้นเองนะไม่ได้มีอุดมการณ์ส้นตีนอะไรหรอก วันนี้นะผมเห็นพรรคการเมืองใหญ่สองพรรคนะ ที่คือเสาหลักค้ำยันให้เผด็จการที่ยังยืนอยู่ได้ณเวลานี้นะ ใช่ไหม แค่มึง ขยับมาอยู่ข้างประชาชนประชาชนก็ชนะแล้วใช่ไหมแต่ก็ยังพยายามที่จะยื้อ นะครับจะตั้งกรรมการสมานฉันท์อะไร มันเรื่องที่ไร้สาระ ฝากพวกเราในสมัยหน้าจำชื่อพวกนี้ไว้จำพรรคพวกนี้ไว้ให้ดีนะครับนะ อย่าให้มันเข้าไปเหยียบในสภานี่นะ จำพวกมันไว้ให้แม่นๆนะครับ ไอ้พรรคเล็กพรรคน้อยนะครับ พวกนี้ก็แค่ริ้วล้อที่อยากจะได้มีอำนาจไม่ได้ทำงานการเมืองเพื่อประชาชนหรอกครับอย่าไปเลือกพวกมันอีกพอแล้วนะพอแล้ว นะเจ็บรหัสจำกันบ้างเถอะประชาชนนะ พวกนี้นะแดกเงินเดือนกันเป็นแสนนะ แต่ทำงานไม่คุ้มค่าเลย เห็นไหมว่าวันนี้น้องๆแม่งลำบากโดนคดีไทยศรีวิไลก็ด้วย อยู่ในนั้นด้วยก็อยู่ในนั้นด้วยไม่เถียงไม่เถียงครับไม่เถียง นะครับ พวกนี้คุณกวาด ลบชื่อทิ้งไม่ได้เลยนะ ผมไม่ได้เถียง เพียงแต่ผมไม่ได้ด่าบ้านเก่าเท่านั้นเองเพราะว่า แต่ผมรู้สึกทนไม่ได้นะครับ นะที่วันนี้ ประเทศต้องมาถึงจุดนี้ ก็เพราะไอ้มนุษย์พวกนี้แหละครับพวกมนุษย์หลักการสร้างภาพตอแหลนะครับ วันนี้ของจริงคือเด็กๆพวกนี้เนี่ย กำลังชุมนุมอยู่ที่หน้าสน.ประชาชื่นตอนนี้เพื่อจะช่วยเพื่อนของเขา ที่ยังถูกจองจำ นะเห็นเจ้าหน้าที่รัฐมันทำกับประชาชนไหมครับ พอไปประกันสถานีก็ไปอายัดพออันนี้ไปประกันสถานีก็ไปอายัดนะครับ คือมันใช้อำนาจในมือในกลั่นแกล้งเขามีความผิดนะครับเขามีความผิดแต่เขาก็ไม่ได้คิดจะหลบหนีก็แค่ใช้หมายเรียกก็ได้นี่ ทำไมจะต้องใช้หมายจับทำไมต้องจับเขาไปขังคุก ที่พวกมึงทำความผิดกันเยอะแยะพวกมึงยังแค่ย้ายเลยเฮีย แค่ตั้งกรรมการสอบ แถมยังใช้ตำแหน่งประกันตัวได้ด้วยนะ แต่เด็กๆพวกนี้นะ เขาคือเยาวชน เขาออกมาตามสิทธิ์ของเขา แต่พวกมึงก็ใช้กฎหมายรังแกเขานี่หรือการถอยคนละก้าวพ่องตาย นี่หรือคือการถอยคนละก้าว กูยังไม่เคยเห็นมึงถอยสักก้าวนะ กูเห็นพวกมึงบุกตลอดนะเย็ดแม่ ถ้าวันไหนพวกมึงตายนะ กูจะไม่มีความสงสารเลยกูเห็นรถตำรวจคว่ำเนี่ยนะกูรู้สึกสะใจยังไงไม่รู้นะ มีตำรวจโดนยิงตายเนี่ยผมพูดทำไมกูรู้สึกดีใจนะจะคนดีคนเลวไม่รู้แค่ได้ยินชื่อว่าตำรวจตายเนี่ยทำไมกูรู้สึกมีความสุขยังไงไม่รู้นะ เห็นรถตำรวจคว่ำข้างทางทำไมกูแม่งสะใจชิบหายที่ดูเกิดความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นในใจอ่ะ สิ่งคำพูดที่ผมเกลียดคืออะไรครับ ทำตามคำสั่งนายทำไมพวกมึงไม่กล้าที่จะปฏิเสธคำสั่งนายอ่ะทำไมประชาชนกล้าที่จะสู้กับนายมึงอ่ะ นะ วันนี้ผมเคยเจอตำรวจหลายคนครับก็พูดคำนี้ผมเกลียดที่สุดเลยคำนี้นะเมื่อไหร่พวกคุณจะลุกขึ้นมายืนเคียงข้างประชาชนคุณเอาเปรียบประชาชนมากเลยนะคุณกินเงินเดือนจากภาษี นะครับได้ชื่อเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะแต่คุณกลับทำแบบนี้กับประชาชนด้วยคำพูด สั้นๆเพียงข้อเดียวว่าทำตามคำสั่งนาย เจ็บปวดไหมคุณได้ยินคำนี้เขากล้าที่จะยืนตรงข้ามกับความถูกต้องเพียงเพราะคำสั่งนายเขาไม่กล้า นะที่จะพิทักษ์สันติราษฎร์แต่เขาเลือกที่จะพิทักษ์ตัวเองแต่ว่าเขาดันเลือกอาชีพเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ แต่กลับไม่กล้ายืน อยู่ข้างความถูกต้อง วันนี้นะถ้าไอ้พวกนี้นะมันยืนอยู่ข้างพวกเรานะมันก็จบหมดแล้วนักการเมืองยืนข้างประชาชนก็จบ ตำรวจชั้นผู้น้อยคุณก็รู้อะไรผิดอะไรถูก คุณก็รู้อยู่แก่ใจนะว่าเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบมึงก็ยังทำ มึงก็ยังเลือกที่จะ เอาตัวรอดแล้วก็โยนความทุกข์ให้กับประชาชนเย็ดมาก มันควรจะเปลี่ยนนะครับ ไม่ควรใช้คำว่าผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะ มึงต้องเปลี่ยนเป็นว่าหมารับใช้นายพวกเราคงจะรอเนี่ยถ้าวันไหนมันมีนายดีพวกเราก็จะมีความสุขไปด้วย แต่ถ้ายุคไหนมันมีนายชั่วพวกเราก็เตรียมรับความทุกข์ เพราะคนพวกนี้มันรับใช้นาย วันนี้นะองค์กรตำรวจนะ เป็นองค์กรที่ เต็มไปด้วยผลประโยชน์ ใช่ไหม วันนี้ ขยายเบ่งบาน ยกวิทยาฐานะขึ้นมาเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย โอ้ย มีตำแหน่งมีอำนาจ มีพื้นที่ สัมปทาน กลายเป็นช่องทางในการซื้อขายตำแหน่งความจริงนะครับตำรวจนะครับ ควรจะเป็นแค่ องค์กร ที่มีหน้าที่ดูแลความปลอดภัยให้ประชาชน ไม่ควรจะใหญ่ขนาดนี้นะวันนี้ ผมอยู่ต่างประเทศนี่ครับตำรวจก็ไม่ได้มียศเยอะกันนี่ตอนนี้ตำรวจบ้านเรายศโคตรเยอะเลยครับ จบมานะครับเรียนจบมา8 เดือนนะครับ ขึ้นร้อยโทแล้ว นี่ดูนะครับ เรียนจบมานะแค่8 เดือนก็ขึ้นร้อยโทแล้ว จบใหม่ติดดาวเดียว ทำงาน8 เดือนก็ได้2 ดาว แล้วจากนั้นก็ ไม่อีก3 ปีมั้งไม่เกินก็ได้ร้อยเอกแล้วตอนนี้ก็ ขึ้นพันตรี นะครับ แล้วก็ตอนนี้ระดับผู้กำกับนี่แม่งมีทุกสถานีนะ ใช่ไหม ผู้กำกับตอนนี้มีทุกสถานีสมัยก่อนมีอยู่แค่จังหวัดก็จะมีผู้กำกับ1 คนดูแลทุกสถานีในจังหวัดใช่ไหมเดี๋ยวนี้แม่งทุกสถานีเป็นผู้กำกับหมดแล้ว ยศพันตำรวจเอกหมดแล้วแล้วพอขึ้นเป็นนายพลอันนี้ก็เกลื่อนไปหมดแล้วครับ เป็นผู้การมั่งผู้การจังหวัดมั่งมีจังหวัดแล้วยังมีผู้การนี่นะมีรองผู้การอีกนะ มีผู้บัญชาการอีกนะยังมีผู้บัญชาการภาคอีกนะ ภาค 1ภาค 2ภาค 3มีนครบาลอีกนะในนครบาลยังแยกเป็นน.1 น.2 น.3 น.4 น.5อีกนะ นายพลทั้งนั้นนะครับ นายพลทั้งนั้นเลยนะครับ และระดับพลตำรวจเองนี่โอ้โห มีตำแหน่งเทียบเท่าสบ10จเล โอ้โห พลตำรวจเอกทั้งนั้นเลยนะครับ ความจริงพลตำรวจเอกมันน่าจะมีแค่คนเดียวนะผบ.ตร.แต่วันนี้นะพลตำรวจเอกเพียบไปหมดเลยครับ ก็ไม่รู้จะยศอะไรกันเยอะขนาดนี้ แต่ว่าแม่งยาบ้าเต็มบ้านเต็มเมือง ประชาชนไม่ได้มีความสุขเลย ประเทศเรา ผมนึกหวังพึ่งน้องๆพวกนี้แหละครับที่จะเป็นคนเข้ามาเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ รอไอ้ตูบนะครับ จะปฏิรูปตำรวจนะ กูรอมา7 ปีแล้ว ไม่มีปฏิรูปเหี้ยอะไรเลยเห็นไหมครับ ไม่ทำส้นตีนอะไรนะอย่าถามว่าผมผิดอะไรถามมึงเคยทำอะไรถูกบ้างหรือเปล่า ผมอยู่อเมริกาแล้วแม่ง ตำแหน่งจ่าเนี่ยแม่งใหญ่ชิบหายครับ แต่ตอนนี้อยู่เมืองไทยตำแหน่งรองผู้การกูยังจะไล่เตะอย่างหมูอย่างหมานะ วันนี้ประเทศเราแม่งนายพลก็เยอะแล้วผมเห็นการใช้กฎหมายในครั้งนี้นะกับทำร้าย เด็กๆกลั่นแกล้งรังแกเด็กๆเด็กๆเข้ามามือเปล่าพวกมึงก็ใช้อย่างเดียวกฎหมาย ยัดคดียัดคดีใช้เล่ห์กลทางกฎหมายไม่ออกหมายเรียกออกหมายจับแม่งเลย จับแม่งยัดคุกยัดคดีไว้เยอะๆพอมันประกันออกมายัดอายัดตัวอีก พอมันประกันอายัดตัวแม่งอีกแทบจะไม่เปิดโอกาสให้เขาได้ต้องต่อสู้เลยแต่เวลาพวกมึงทำผิดไอสัตว์ย้ายตั้งกรรมการสอบคุย ไอ้เหี้ย พวกมันไม่เคยทำตามขั้นตอนของกฎหมายเลยนะ